ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบ power supply นะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งสั่งมาใหม่นะครับ ปรับแรงดันได้นะครับ ปรับกระแสได้นะครับ แรงดันสูงสุดได้ 32 โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสปรับสูงสุดได้ 6 แอมป์นะครับ เพื่อไว้ทดสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับทำให้เราไม่ต้องหาอะแดปเตอร์หลาย ๆ ตัวนะครับ เราสามารถปรับแรงดันได้สะดวกนะครับ และที่สำคัญตัวนี้ข้อดีของเขาคือมันสามารถดูการกินกระแสของโหลดได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นว่าถ้ามันกินกระแสมากผิดปกติ แสดงว่าอุปกรณ์นั้นอาจจะช็อตนะครับ เราต้องไปไล่หาจุดช็อตให้ได้นะครับ มีสวิตช์เปิดปิด ก็ตัดต่อ output นะครับเนี่ยครับวัดเทียบกับมิเตอร์ก็โอเคนะครับ จ่ายแรงดันได้แม่นยำนะครับ เดี๋ยวเรามาลองต่อใช้งานจริงกับสายบูตนะครับ เพื่อจ่ายไฟให้กับโทรศัพท์ iPhone กันดูนะครับ ว่าจะใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นสายบูตนะครับ ซึ่งมีหัวให้ต่อกับ iPhone ทุกรุ่น ต่อสาย Android ก็มีนะครับ มีครบเลยซื้อมาเป็นชุด อันนี้ซื้อแยกนะครับกับ power supply มันคนละส่วนเนี่ยครับ เราจะสามารถดูกระแสที่อุปกรณ์มันกินได้นะครับ ว่ามันกินผิดปกติหรือเปล่านะครับ อันนี้กินแค่ 300 มิลลิแอมป์ก็ไม่ได้ผิดปกตินะครับ สวัสดีครับ